Well, good morning and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
I believe that God has good things in store for us today.
ผมเชื่อวันนี้พระเจ้าเองได้ทรงเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้กับ เรา
And I always believe that God has a good plan for us.
ให้เราเชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าเองทรงมีแผนการที่ดีให้กับ เรา
You know, He's working out good in our lives.
และพระองค์กำลังทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของ เรา
And in order to have this attitude of victory,
ในการที่เราจะมีทัศนคติของชัยชนะแบบนี้ ได้
you know, we must stay focused on the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่จดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้าอยู่เสมอ
So we will look at today's scripture,
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูข้อพระคัมภีร์ประจำวันด้วยกัน
Romans nine one.
ในโรมบทที่เก้าข้อหนึ่ง
Romans chapter nine, verse one.
ในโรมบทที่เก้าข้อหนึ่ง
I tell, I tell the truth in Christ, I'm not lying. My conscience also bearing me witness in the Holy Spirit.
ข้าพเจ้าพูดความจริงในพระคริสต์ข้าพเจ้าไม่ได้มุสาใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า
You know, one of the greatest privileges we have as born-again people
สิทธิพิเศษที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งที่เราเองมีในฐานะที่เราเป็นผู้ที่เชื่อและบังเกิดใหม่แล้ว
is that the very Spirit of God has come to dwell in us.
คือการที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้เข้ามาอาศัยอยู่ใน เรา
You know, that's a powerful realization to have all the time.
ตรงนี้ถือว่าเป็นพลังอย่างมหาศาลเมื่อเราเองเนี่ยมีจิตสำนึกถึงเรื่องนี้อยู่เป็น ประจำ
You know, you need to meditate on this truth every day,
แล้วคุณเองก็จำเป็นต้องใคร่ครวญถึงความจริงนี้ทุกๆวัน ด้วย
that the very Spirit of God dwells in you.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นอาศัยอยู่ในคุณ
And so the Holy Spirit in us
พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเรา
teaches us,
ก็จะคอยสอนเรา
shows us the right way.
คอยเปิดเผยให้เรารู้จักหนทางที่ถูกต้อง
It's so important for us to always stay in this realization
จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเราที่เราจะต้องตระหนักถึงความจริงนี้อยู่เสมอ
that the Holy Spirit dwells in us.
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ภายในเรา
And He teaches us the ways of God.
และพระองค์เองก็คอยที่จะสอนเราเกี่ยวกับวิถีทางของพระเจ้า
You know, some Christians get concerned when they hear that we are no longer under the law.
คริสเตียนหลายๆคนอาจจะรู้สึกตกใจเมื่อได้ยินคำว่าทุกวันนี้เราไม่ได้มีชีวิตอยู่ใต้ธรรมบัญญัติอีกแล้ว
And then they get confused.
และเขาก็เริ่มสับสน
So well, we, if we are no longer under the law and we don't focus on the law, how are we going to live right?
อ้าวถ้าเรานั้นน่ะไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติแล้วและเราไม่จำเป็นต้องจดจ่อที่ธรรมบัญญัติเราจะดำเนินชีวิตให้ถูกต้องได้ยัง ไง
You know, how are we gonna know what's wrong, what's right?
และเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรผิดอะไรถูก
And so, and so they, they then they say, no, it can't be true that we're no longer under the law. We need the law, right?
เขาก็เลยบอกว่ามันคงไม่น่าจะเป็นเรื่องจริงได้ที่บอกว่าเรานั้นไม่ได้มีชีวิตอยู่ใต้ธรรมบัญญัติแล้วเพราะโดยความเป็นจริงเนี่ยเรายังจำเป็นต้องพึ่งพาธรรมบัญญัติอยู่
Well, the answer is that we have, we have something better than the law.
คำตอบที่ถูกต้องก็คือทุกวันนี้เนี่ยเรามีสิ่งที่ดีกว่าธรรมบัญญัติ อยู่กับเรา
You know, the Old Testament law was rules written outside.
เพราะว่าธรรมบัญญัติในพันธสัญญาเดิมนั้นถือว่าเป็นพวกกฎเกณฑ์ที่ถูกบันทึกเอาไว้ภายนอกชีวิตของ เรา
And you have to try to do them in your own strength.
แล้วเราก็จำเป็นจะต้องทำตามกฎเกณฑ์เหล่านั้นด้วยกำลังของเรา เอง
But in the new covenant, we have the Spirit of God living on inside of us.
ในพันธสัญญาใหม่นี้เรามีพระวิญญาณของพระเจ้าเองเลยที่อาศัยอยู่ในเรา
And, and so that's why we can live on a higher level of holiness than people under the law.
นี่คือเหตุผลที่เราเองสามารถดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ที่มากกว่าคนที่อยู่ใต้ธรรม บัญญัติ
You know, we can know the ways of God, the path of God,
เราสามารถที่จะรู้จักเส้นทางของพระเจ้าวิถีทางของพระองค์ได้
because the Spirit of God now dwells in us.
เพราะว่าตอนนี้พระวิญญาณของพระเจ้าเองอาศัยอยู่ภายในเรา
And the, the Bible here says,
และตรงนี้พระคัมภีร์ก็ได้ บอกว่า
uh, in fact, Paul writes by the inspiration of the Holy Spirit
โดยความเป็นจริงแล้วเปาโลเนี่ยได้เขียนบันทึกตรงนี้ไว้ด้วยแรงบันดาลใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
that his conscience
ว่าจิตสำนึกของเขา
and the Holy Spirit works together.
และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทำงานร่วมกัน
Notice it says, my conscience also bearing me witness in the Holy Spirit.
เขาใช้คำว่าใจสำนึกผิดชอบของข้าพเจ้าเป็นพยานฝ่ายข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
The conscience
คำว่าจิตสำนึกนี้
here is the voice of your born-again spirit.
ก็คือเสียงของวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของ คุณ
Let me say it again. Your conscience is the voice of your born-again spirit.
ผมขอย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใจสำนึกผิดชอบตรงนี้เนี่ยก็เป็นเสียงของวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของ คุณ
You know, we know this, that our spirit has been made brand new in Christ.
เพราะเราทุกคนก็รู้ดีว่าวิญญาณของเรานั้นน่ะเป็นวิญญาณที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เอี่ยมเลยในพระคริสต์
Our spirit does not have the sin nature anymore.
แล้วในวิญญาณของเราเองก็ไม่มีลักษณะความบาปใดๆอีกต่อไปแล้ว
Our born-again spirit is holy and righteous by the blood of Jesus.
วิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเรานั้นน่ะเป็นคนชอบธรรมเป็นคนที่บริสุทธิ์แล้วโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์
And our born-again spirit has an internal voice or witness,
และวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเรานั้นน่ะก็มีเหมือนเสียงซึ่งเป็นคำพยานภายใน
which is inspired by the presence of the Holy Spirit.
แล้วเสียงหรือพยานภายในตรงนั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอาศัยอยู่ใน เรา
You know, our born-again spirit is always under the influence of the Holy Spirit.
วิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเรานั้นจะได้รับอิทธิพลมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายในเรา เสมอ
You know, our soul may not be all the time.
แต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอด เวลา
You know, our flesh may not be all the time.
เนื้อหนังของเราก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นตลอดเวลา
But our born-again spirit
ส่วนวิญญาณที่บังเกิดใหม่แล้วของเรา
is always bearing witness with the Holy Spirit.
นั่นคือส่วนที่จะคอยเป็นพยานร่วมกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอ
And so when we, uh, when we take a step That is in the wrong direction,
เมื่อเรากำลังก้าวไปผิดเส้นทาง
that is not the will of God,
ซึ่งไม่ได้เป็นน้ำ พระทัยของพระเจ้า
you know, there'll be a sense on the inside of us
มันก็จะมีความรู้สึกลึกๆที่อยู่ภายในใจ เรา
that something is not right, something is wrong.
ที่กำลังบอกเราว่าอืมเรื่องนี้มันไม่น่าจะถูกต้องนะมันต้องมีอะไรผิดปกติ
There is this, there is this um, uh, um, hindrance in the flow of peace.
แล้วเราก็รู้สึกว่าสันติสุขที่เคยทำงานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยอยู่ๆมันก็เหมือนมีอะไรมาขัดขวางการทำงานของ สันติสุขนั้น
You know, that's your conscience working with the Holy Spirit.
นั่นก็คือจิตสำนึกของคุณกำลังทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
You know, the law tells us what not to do.
ธรรมบัญญัติบอกเราว่าเราไม่ควรทำสิ่งใดบ้าง
Okay, the law tells us to love our neighbor,
ธรรมบัญญัติก็ยังบอกเราว่าเราควรจะรักเพื่อนบ้านของเรา
right? But, you know, the law doesn't tell us how to love our neighbor,
แต่ธรรมบัญญัติก็ไม่ได้บอกเราว่าเราจะรักเพื่อนบ้านของเราอย่างไร
right? You know, that's where the Holy Spirit helps us.
นั่นนั่นเป็นจุดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองจะคอยช่วยเหลือเรา
You know, maybe this person needs a specific kind of help or a way of help
คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลืออะไรในบางด้านหรือว่าวิธีการช่วยเหลือในบางอย่าง
that we cannot know with our mind.
ซึ่งเราเองไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ด้วยความคิดของเราเอง
Maybe they need to hear certain words uh, that we don't know with our mind.
หรือว่าเขาเองจำเป็นจะต้องได้ยินคำพูดอะไรบางอย่างซึ่งเราเองก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้จากความคิด จิตใจของเรา
You know, words that will lift them up, words that will help them.
เป็นคำพูดที่จะทำให้เขามีกำลังใจแล้วก็ช่วยเหลือเขา ได้
That's when the Holy Spirit on the inside of us bears witness with our conscience
ตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองได้ทำงานโดยการเป็นพยานร่วมกันกับจิตสำนึกของเรา
and leads us and guides us to say things by the supernatural power of the Holy Spirit.
และพระองค์เองก็สามารถที่จะนำเราชี้ทางให้กับเราในการที่จะพูดอะไรบางอย่างเป็นไปตามแรงบันดาลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้
And that's the way we can love people in a very specific way,
และนั่นก็เป็นวิธีที่เราสามารถจะแสดงความรักกับผู้คนอย่างเฉพาะเจาะจงตรงนั้นได้
which the law doesn't tell us.
ซึ่งธรรมบัญญัติเองก็ไม่ได้บอกรายละเอียดแบบนี้กับเรา
You know, the law says, thou shalt love your neighbor.
ธรรมบัญญัติก็สั่งเราว่าเราจะต้องรักเพื่อนบ้าน
But many times we don't know how to.
แต่หลายๆครั้งเราก็ไม่รู้ว่าอย่างไรล่ะ
You know, so, so the Holy Spirit on the inside of us,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งอาศัยอยู่ในเรานี้
you know, guides us in these specific things.
พระองค์ก็จะคอยนำเราในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
You know, in helping people,
ในการช่วยเหลือผู้คน
you know, we cannot just help with our feelings.
เราไม่สามารถที่จะช่วยตามความรู้สึกของเราได้
We have to help by the witness of the Holy Spirit on the inside of us.
เราจะต้องช่วยเหลือเขาจากพยานภายในซึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เองได้ทำงานกับจิตใจของเรา
You know, for example,
ตัวอย่าง เช่น
uh, you cannot just give someone money blindly.
คุณไม่สามารถจะหลับหูหลับตาแล้วก็ให้เงินกับใครสักคนหนึ่งได้
You know, what if you give money and they use that money to buy drugs?
ถ้าเกิดว่าคุณให้เงินเข้าไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะเอาเงินตรงนั้นไปซื้อยาเสพติดก็ได้ นะ
You know, you would be supporting their addiction. You know, you may be thinking you're helping them by giving money, but you're really not.
เท่าเท่ากับเหมือนกับคุณกำลังไปสนับสนุนการ เสพยาเสพติดของเขาทั้งๆที่คุณเองก็อาจจะไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนั้นเพราะใจที่คุณอยากจะช่วยเหลือคุณไม่ได้คิดอยากจะให้เขาทำแบบนั้น
And so that might not be the right help.
ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นการช่วยเหลือที่ถูกต้องและเหมาะสม
You know, so it's in these things that the Holy Spirit works with our conscience.
เพราะในสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เองได้คอยทำงานร่วมกันกับจิตสำนึกของ เรา
You know, the Holy Spirit can say, stop, you know, don't help them this way, help them this way,
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะคอยบอกเราว่าอ่าถ้าเราอยากจะช่วยเหลือเขาเนี่ยต้องไม่ช่วยวิธีนี้นะแต่ควรจะช่วยด้วยวิธี
right?
แบบนี้
You know, another, another way the Holy Spirit helps us uh, with our conscience
หรืออีกวิธีหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราโดยผ่านทางจิตสำนึกของเรา
is to be in the right place at the right time.
ก็คือช่วยที่จะทำให้เราได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะ สม
You know, some things may not look bad on the outside,
บางอย่างเนี่ยข้างนอกมันอาจจะดูดีอยู่นะ ครับ
but, but the Holy Spirit sees deeper,
แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไงก็เห็นอะไรที่มันลึกกว่า นั้น
and He'll give us an uneasy sense.
พระองค์ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเออมันมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนยังไม่ใช่ จริงๆหรือว่าอยู่ๆจิตสำนึกของเราก็เริ่มไม่มีสันติสุข
A lack of peace in our conscience. And by doing that, the Holy Spirit is telling us to take ourselves out of that place.
ด้วยการที่พระองค์ทำงานร่วมกับจิตสำนึกของเราแบบนี้เนี่ยพระองค์กำลังอยากจะให้เราออกมาจากที่แห่ง นั้น
All right, so that we'll avoid the things we should avoid.
เพื่อจะช่วยให้เราเนี่ยหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเรา
All right, so that it, this is so practical.
แล้วตรงนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ปฏิบัติได้เลย
Now, the, the question is this,
คำถามของตรงนี้เลยก็
you know, how, how do we develop in this?
คือ แล้วเราเองจะพัฒนาจุดตรงนี้ขึ้นมาในชีวิตได้ ยังไง
Well, see, we should go back to the foundation again.
คือเราก็จำเป็นต้องย้อนกลับไปที่พื้นฐานอีกครั้งหนึ่ง
We need a relationship with the Holy Spirit.
เราก็จำเป็นจะต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย
Stay in the Word
อยู่ในถ้อยคำ
and pray in the Spirit.
อธิษฐานใน วิญญาณ
The more you stay in the Word, the more you pray in the Spirit,
ยิ่งคุณเองเนี่ยแช่ความคิดจิตใจไว้ในถ้อยคำมากเท่าไหร่และอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์มากเท่าไหร่
the more your conscience becomes sensitive to the Holy Spirit.
คุณก็จะเห็นว่าจิตสำนึกของคุณเนี่ยไวต่อการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์มาก
You know, it's amazing to see some Christians, they put themselves in the wrong place.
ก็เป็นเรื่องที่แปลกใจมากว่าคริสเตียนบางคนอาจจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่ที่ไม่ดี
You know, and from the outside, you look in and you say, you know, it's obvious they should know, but they don't know, right?
แต่ว่าเมื่อเรามองออกจากเรามองไปจากเหมือนกับว่าคนข้างนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รู้ล่ะเขาควรจะรู้สิ
You know, it's so important
มันเป็นเรื่องสำคัญ มาก
that we stay sensitive to the Holy Spirit.
ที่เราเองจำเป็นจะต้องไวต่อการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เสมอ
And of course, the life is complex. There's so many details in life.
ก็คือแน่นอนว่าชีวิตเนี่ยมันมีความวุ่นวายมีความสับสนมันมีรายละเอียดเยอะมากในชีวิตของเรา
You know, but the Holy Spirit knows everything.
แต่อย่าลืมว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงรู้ทุกอย่าง
And so, you know, walking with the Holy Spirit is actually not <laughs> very complicated.
การดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรซับ ซ้อน เลย
You know, staying sensitive to the Holy Spirit is not Very complicated.
การที่เราจะเป็นคนที่ไวต่อการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เองก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเหมือนกัน
If we just do the simple things the Bible teaches us,
ถ้าเราเพียงแค่ทำในสิ่งง่ายๆที่พระคัมภีร์สอนเราให้ทำ
which is intimacy with the Holy Spirit,
ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ให้สนิทสนมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกวัน
you know, when we need the inner warning,
เมื่อเราต้องการการเตือนที่มาจากภายใน
it'll be there.
มันก็จะทำให้เราเนี่ยรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว
You know, when we need to take a certain step,
หรือเมื่อเราจำเป็นจะต้องก้าวไปในทิศทางใด
we will know.
เราก็จะรู้แหละ
Why? Because we have developed a relationship with the Holy Spirit.
ทำไมล่ะ เป็นเพราะว่าเราเองได้พัฒนาความสัมพันธ์ของเรากับพระวิญญาณบริสุทธิ์จนมีความสนิทสนมคือรู้ใจกันในระดับหนึ่ง แล้ว
You know, you don't even have to ask anymore.
แล้วคุณเองก็ไม่ จำเป็นต้องมานั่งอธิษฐานวิงวอน
You know,
อีก
you know, should I go there?
ว่าเอ๊ะควรจะไปตรงนั้นไหม
Should I uh, stay in this relationship?
หรือว่าควรที่จะรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปหรือ เปล่า
Or, or should I invest in this?
หรือว่าควรจะลงทุนตรงนี้หรือเปล่า
You don't have to ask people anymore,
คุณก็ไม่จำเป็นต้องไปถามใครอีกละ
because your conscience will bear witness with the Holy Spirit.
เพราะว่าตอนนี้จิตสำนึกของคุณสามารถที่จะเป็นพยานร่วมกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้
And I'm not saying that you should not go for advice.
แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรจะขอคำแนะนำจากใครเลย
But what I'm saying is this,
ความหมายของผมตรงนี้ก็ คือ
that the Holy Spirit lives on the inside of you.
พระวิญญาณบริสุทธิ์อาศัยอยู่ใน คุณ
And you can have other people confirm what the Holy Spirit is witnessing to you.
คุณจึงสามารถที่จะรับรู้ได้ก่อนจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยการที่คุณคุยกับคนอื่นหรือเขาขอคำแนะนำจากเขามันอาจจะเป็นการยืนยันกับสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้บอกคุณ แล้ว
But each one of us,
แต่อย่างไรก็ตามเรา แต่ละคน
we can have a conscience that is working with the Holy Spirit.
เราสามารถที่จะมีจิตสำนึกของเราที่ทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, thank you for teaching us this truth today.
พระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้สอนความจริงของพระองค์กับเราในวัน นี้
We do acknowledge
และเรายอมรับ
that the Holy Spirit dwelling in us
ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในเรานี้
is one of the greatest blessings in our lives,
ถือว่าเป็นพระพรที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราอีกอันหนึ่ง
guiding us, leading us
เพราะพระองค์เองคอยนำเราคอยชี้ทางให้กับเรา
in all the affairs of our lives.
ในทุกๆด้านของชีวิตเรา
We thank you, Father.
เราขอบคุณพระบิดา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, have a blessed day. We'll see you again tomorrow.
ขอให้วันนี้เป็นวันแห่งพระพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่